อืมแข็งโปกเลยพี่น้อง สองดอกบานครับ บานบักใหญ่เลย อืมเอาดอกนี้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีวันที่สามสิบนะครับกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง อ๋อไม่ได้พ้อกันหลายมื้อนะครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุด ยาวนะพี่น้องนะนะครับ วันนี้ก็เลยได้ขึ้นเขา นะครับ ทั้งเห็ดอึดน้ำได้พี่น้องนะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้ขึ้น นะครับกระทั่งยากงานเจ้าของนำ นะครับมื้อนี้พาเลาะป่าเลาะเขา ครับตอนนี้ก็ไปเก็บมาแล้วละ กะจังไหนตามรุ่นตามเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าที่ได้มา <laughs> ว่าที่มานหรือบ่มานนะครับดูโดนขึ้นโคกเที่ย ไปเดี๋ยวกำลังย่างกับรถนะครับจังไหนก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ตามรุ่นนำกันว่าสิมานบ่ นะครับ ไป เห็ดก่อครับ อืมแข็งโปกเลยพี่น้อง ดอกกำลังงามครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้กำลังเกิดโผล่มาจากดินเลยพี่น้อง กำลังงามครับ ขาใหญ่นำพี่น้อง เห็ดหน้าขาวด้วยพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ เห็ดหน้าขาวพี่น้อง เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดก่อนะครับ เห็ดก่อจูมนะครับ ดอกแข็งดีเลยพี่น้อง เห็ดก่อนะครับ ดอกแข็งดีอยู่ เอาดอกเดียวเนี่ยแหละ เห็ดหน้าขาวครับ ส่วนมากก็เป็นเห็ดหน้าขาวนี่แหละพี่น้อง เป็นหมู่บ่ใหญ่ มองละสามสี่ดอกนะครับ เก็บไปเรื่อยๆเอา พอได้อยู่ ดอกขาวๆนะครับ เห็ดหน้าขาวนะครับ ดอกกำลังงามพี่น้อง นะครับ อุ้มกอเลยพี่น้อง พ่อเห็ดก่อ เฮ้ย จากดอกนี่ครับ โอ้ยกำลังงามๆเลยพี่น้อง เนาะ ต้องตัดขายากนะครับ อีกดอกหนึ่ง นี่ โอ้คุณอีกสองดอกครับ จะเป็นดอกบานได้พี่น้อง เห็ดก่อ สองดอกบานครับ บานแบบใหญ่เลย อีกดอกหนึ่งครับ ยังว่าเบิดได้พี่น้อง พ่อดอกจูม จูมเห็ดก่อครับ ห้าดอกพี่น้อง อืม จงไว้มืออื่นคือคือ ยังงามเลยพี่น้อง นะครับ แต่ว่าบ่จงไว้ดอก เดี๋ยวบ่เหลือฮอดเฮานะครับ เห็ดหาขาวนะครับ เห็ดก่ออีกแล้วพี่น้อง ดอกแดงๆงามๆนะครับ โอ้ขาแข็ง งามๆเลยพี่น้อง ออกหน่อยนึง ใส่โฮมกอนะครับมีอีกอ่ะ นี่ วาด หลายดอกอยู่พี่น้อง นี่ ดอกแตก <laughs> แต่ว่ายังอ่อนอยู่เลยพี่น้อง ปิดทองให้มึงโอ้ตกใจจริงเกือ ยังขาวอยู่นะครับ ไป พาเบิ่งฝากก็มี พูดหลายดอกเลยต้นน่ะ พูดน่ะ เอาดอกนี้ก่อนพี่น้อง งามๆครับ เห็ดกอ กอแดงกอใหญ่ได้อพี่น้อง นี่ก็ อีกดอกหนึ่งครับ หมด ไปเดี๋ยวรอไปอีกข้าวกัน หน่อไม้ซางพี่น้อง เดี๋ยวเอาหน่อไม้ซางจากหนอสองหนอก่อนนะครับ โอ้ยหมดขึ้นเต็มเลย หมดงามครับ เราไปเผาซุปกันพี่น้อง นี่ครับ หมดงามขึ้น เอาสองนอพอพี่น้องนอนั้นเบาดอก หมดงาม <laughs> ได้แล้วครับ สองนอ เอาละครับนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วพี่น้อง เอาย่างมาฮอดรถแล้ว นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้กัน นี่ เห็ดกอ กับเห็ดนาขาวหมานอยู่เลยพี่น้อง พอได้อยู่ เห็ดกอกับนาแตกๆนะครับ กับดอกน้อยก็ยังมีอยู่ <laughs> เห็ดกอดอกน้อย เห็ดนามุมนะครับเห็ดนาขาว ส่วนมากก็เป็นเห็ดนาขาวเลยพี่น้อง นี่ อุ้มละดอกสองดอกนะครับบ่ได้เป็นหมู่ใหญ่เลยบ่ได้เห็ดนาขาวก็ได้ นะครับเห็ดกอก็พอได้อยู่ เอานะครับคลิปนี้ผมมีอย่างไรพี่น้องนะครับคลิปหน้านะครับคลิปภาพไปทางใด ก็ตามรุ่นตามเบื้องน้ำกันอีกคือเก่านะครับ ได้เนาะได้หน่อไม้มาซุปน้ำสองหน่อ เอาปากออกแบบนะครับไปแกงใส่เห็ด นะครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันไหมพี่น้องสวัสดีครับ